ก่อนนะครับในเรื่องของ ชุดตรวจ ATK นะครับซึ่งตอนนี้เองครับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ได้มีการคุมเข้มครับการจำหน่ายชุดตรวจ
ใช่ค่ะ
ATK ครับบอกว่าตอนนี้ห้ามขาดแล้วก็ห้ามแพงนะครับหลังจากที่โควิด สิบเก้า เนี่ยกลับมาระบาดในหลายภูมิภาคครับ นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มีการเปิดเผยว่าได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในครับได้ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์การจำหน่ายชุดตรวจ ATK ไม่ให้ขาดตลาดแล้วก็ไม่ให้เกิดการกักตุนจนทำให้ราคาสินค้าสูงซึ่งเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในก็ได้มีการติดตามสถานการณ์ชุดตรวจ ATK โดยได้เชิญผู้นำเข้าแล้วก็ผู้ค้าปลีกนะครับอย่าง Big C Lotus Makro เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ร้านขายยาเพื่อติดตามสถานการณ์ชุดตรวจ ATK ไม่ให้ขาดตลาดซึ่งนายพิชัยนะครับก็กล่าวว่าจากการประชุมผู้นำเข้านะครับก็ยืนยันว่าสามารถนำเข้าชุดตรวจ ATK ได้อย่างต่อเนื่องไม่มีปัญหาในการนำเข้าเนื่องจากว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับมีการเก็บสต็อกไว้จำนวนมากยังไม่มีการแพร่ระบาดคนใช้น้อยลงแต่ว่าปัจจุบันครับการใช้ ATK เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของผู้จำหน่ายก็แจ้งว่าจากเดิมเนี่ยซื้อคนละหนึ่งชุดแต่พอมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก็ทำให้ซื้อเพิ่มมากขึ้นกว่าหนึ่งชุดเพื่อให้คนใกล้ชิดหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยได้มีการตรวจเชื้อโควิดด้วยประกอบกับช่วงนี้เองครับก็มีการเปิดภาคเรียนทำให้บางโรงเรียนเนี่ยมีมาตรการให้นักเรียนเนี่ยตรวจ ATK ก่อนเข้าเรียนครับ
ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในค่ะ ได้ขอให้ผู้นำเข้าประสานกับทางผู้ค้าอย่างใกล้ชิด ให้เร่งนำเข้า ATK มาให้เพียงพอต่อความต้องการ และจากการสอบถามจากผู้นำเข้า ATK รายใหญ่นะคะ ก็ได้ทราบว่าได้สั่งนำเข้ามาแล้ว ซึ่งขณะนี้ค่ะสินค้าบางล็อตก็ได้กระจายให้แก่ผู้จำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของผู้จำหน่ายให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าขณะนี้ค่ะมี ATK พร้อมจำหน่ายไปยังหน้าร้านต่างๆ ซึ่งทางหน้าร้านเนี่ยจะเป็นผู้บริหารจัดการสินค้า หากสินค้าหมดจะประสานมายังส่วนกลางเพื่อให้ส่งของมาจำหน่ายเพิ่มเติมค่ะ ทางด้านของนายพิชันก็ได้พิชัยนะคะ ก็ได้ระบุว่ากระทรวงพาณิชย์ค่ะได้เน้นย้ำให้ผู้จำหน่ายวางแผนบริหารจัดการสินค้าให้เพียงพอ และให้เร่งเติมชุดตรวจ ATK ในชั้นวางจำหน่ายอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับราคาจำหน่ายนะคะ ยังไม่มีการปรับขึ้นราคา แต่ราคาจะขึ้นอยู่กับคุณภาพชนิด หรือว่าแบรนด์ของแต่ละสินค้าค่ะ ทั้งนี้ค่ะหากประชาชนพบเห็นการฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบ กักตุนสินค้า หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมทางการค้า ก็สามารถร้องเรียนได้ทางสายด่วนกรมการค้าภายใน หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าหกเก้า ค่ะ หรือแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน แอท เอ็ม อาร์ ดอท ดี ไอ ที นะคะ กรมการค้าภายในก็จะเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็หากพบการกระทำผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมายนั่นเองค่ะ